ต่อไปก็ ญาติโยม จะได้ฟังเรื่องเจ้ากบฟุ้งซ่าน ก็มีกบฟุ้งซ่านตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด ทุกๆเช้า มันก็เฝ้าดูพระออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืด พอพระกลับมาถึงวัดเพื่อฉันเช้า กบก็นึกในใจ อยากเกิดเป็นพระ เป็นพระนี่ก็สบายดี มีคนถวายอาหารให้กินทุกวัน อยากเป็นพระ พอพระฉันเสร็จก็นำอาหารที่เหลือ เหลืออย่างมากมายนั้นไปให้เด็กวัดกินต่อ แล้วพวกเด็กวัดก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย ตอนนี้กบเปลี่ยนใจ อยากเป็นเด็กวัดดีกว่า เพราะว่าสบายกว่าพระ มันเห็นเด็กวัดหลายคนนอนตื่นสายได้ ก็ไม่ต้องออกตามพระไปบิณฑบาตก็ได้ สบายกว่าเยอะ ตอนนี้อยากเป็นเด็กวัด ไม่อยากเป็นพระแล้ว เมื่อเด็กวัดกินเสร็จก็โกยอาหารที่เหลือทั้งหมดให้หมาวัดไปกิน แล้วเด็กวัดทุกคนก็ไปช่วยกันล้างจาน มาถึงตอนนี้ กบเปลี่ยนใจ เป็นหมาดีกว่า ไม่ต้องล้างจานนะ เพราะว่าสบาย ไม่ต้องล้างจานเหมือนเด็กวัด พอหมาวัดกินอาหารเสร็จก็แยกย้ายไปทำหน้าที่เฝ้าบริเวณวัดคอยเห่าคนแปลกหน้า บ้าง ฝูงแมลงวันก็บินมาตอมแล้วก็กินอาหารต่อจากหมาวัด ถึงตอนนี้ กบเปลี่ยนใจ อยากเกิดเป็นแมลงวันดีกว่า เพราะว่าสบายที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลย หนำซ้ำยังมีกองอาหารให้กินไม่มีวันหมด ด้วยขณะที่ เจ้ากบฟุ้งซ่านกำลังคิดเพลินๆอยู่นั้น ก็พอดีหันมา เห็นแมลงวันบินมาใกล้ๆ ก็ใช้ลิ้นตวัดเอาแมลงวันเข้าปากตัวเองโดย สัญชาตญาณของมัน มาถึงตอนนี้ กบฟุ้งซ่านนะก็บรรลุธรรมฉับพลันว่า เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด เป็นตัวของเรานี่แหละดีที่สุด ก็เหมือนกับเรานะ กว่าจะหลับตาลงได้นะก็ฟุ้งซ่านไม่รู้เท่าไหร่ อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน มีเงินจะสร้างบ้านใหญ่โต มโหฬาร มีรถมีรา มีเมียสักสองคนสามคน อะไรก็ว่ากันไป นึกไป คิดไป นึกไป อยากเป็นนั่นเป็นนี่ สุดท้ายก็ อยู่กับความจริงดีกว่านะ ฉะนั้นความคิด คิด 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 คิดจนติดกรงความคิด แต่ไม่เคยเห็นความคิดสักคราหนอ ก็นอนคิดไปนะ คิดไปถึงอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ปัจจุบันบ้าง ฉะนั้นก็สักแต่ว่าความคิดนะ มันก็ห้ามไม่ได้หรอก ความอยากของคนเนี่ย ความไม่รู้จักพอนะ คนมีร้อยก็อยากได้พัน คนมีพันก็อยากได้หมื่น คนมีหมื่นก็อยากได้แสน คนมีแสนก็อยากได้ล้าน คนมีล้านก็อยากได้ 10 ล้าน 20 ล้าน ก็ว่ากันไป นะพูดถึงเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็นึกถึงขอทานนะมีขอทานอยู่คนหนึ่งนะ อาศัยหน้าบ้านเศรษฐีนอนนะทุกๆวันก็จะมี ขลุ่ยอยู่เล่มหนึ่งนะก็ ขอทานได้บ้างไม่ได้บ้าง อดมื้อกินมื้อบ้างก็นอนเป่าขลุ่ยระเหยสบายใจนอนหลับท้องไม่อิ่มก็นอนหลับ ขอทานได้บ้างไม่ได้บ้างก็ เป่าขลุ่ยเสียงไพเราะเพราะพริ้งนอนหลับสบายอยู่หน้าบ้านเศรษฐี นั้นเศรษฐีสงสัยเอ๊ะไอ้ขอทานทำไมมันมีความสุขจังเลย ไอ้เรานะมีเงินเยอะแยะมากมายทำไมไม่มีความสุขเหมือนไอ้ขอทานคนนี้ เอาเงินไปให้มันสัก1,000สิ พอเศรษฐีเอาเงินไปให้ขอทานวันนั้นเสียงขลุ่ยไม่มีไม่ได้ยินเสียงเพลงอีกเลย ทำไมเสียงเพลงจึงหายเศรษฐีสงสัย ก็ไปแอบดู ไอ้ขอทานคนนี้มันได้เงิน1,000ได้เงิน 1,000 บาทก็ เที่ยวลุกเที่ยวหยิบขึ้นมาดูเที่ยวคลำนะเอาใส่กระเป๋าเสื้อเดี๋ยวก็เอามาใส่กระเป๋ากางเกง นอนไม่หลับกลัวเงินหายกลัวโจรมาขโมย <laughs> ความสุขไม่มีแล้วทีนี้ ก็เพราะเงินนี่แหละ มัวแต่ระแวงว่าเงินจะหายวันนั้นไม่ได้เป่าขลุ่ยเลยเศรษฐีมาแอบดู ความสุขของคนเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะความรวย ความสุขเกิดจากความพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะ ไอ้ตัวเงินนั่นมันเป็นตัวความทุกข์ คนจนก็อยากมี คนมีก็อยากมีขึ้นไปอีกนะ ฉะนั้นก็การร่ำรวยก็ดีก็ขอให้รู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะรวยแต่มีเงินใช้ไม่เป็นประโยชน์มันก็เท่านั้นนะ ทรัพย์เป็นของโลกโสรคนนะเมื่อตายไปก็ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้โหลนต่อไปไอ้ส่วนไอ้เราก็ตายไปก็เอา